สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่ chocolateville ที่ chocolateville ค่ะเด็ก มาดูช็อกโกแลตมาดูมาเล่นสงกรานต์
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ
ที่
ที่ chocolateville ไปกันเลย
นี่ทางนี้ดีนะ เราไม่ใช้เราก็ไปเสียบไว้ตรงนั้น
พี่กลัวกิงคองไม่เคยเจอตัวนี้เลยไม่เคยเล่น ไม่เคยเห็นกระต่าย
มีสัตว์ป่า
ได้แล้วนี่
มาแล้ว
ในนี้โคตรเย็นเลยเย็นมาก เย็นมาก
หมดเลย โอ้เสียงแน่เข้าไปในนั้นอ่ะ ไม่อยากให้ไปข้างหน้าก่อนไงเราก็แล้ววิวข้างหน้าเราค่อยมาตรงนี้ไหมแล้วเรามาเล่นตรงนี้ไงใช่ไปข้างหน้าก่อนจะพาไปข้างหน้า
ก็อย่าหนีกันหายนะ ถ้าหายให้หายสามนะ
เสียงมันดังไม่ต้องกลัวลูกพี่
บอกว่าถ้าหายให้หายสามนะมันจะได้แบบมี
ปลา ไปเราไปข้างหน้าก่อนไป
ไปดิแม่ไปดิ
เออเสียงลูกพี่นั่นแหละดังอ่ะ
โอ้
มามาว้าว ดีดาไปเร็วๆ
พี่บอล พี่บอล แม่เปียกแม่แม่เปียกแม่ปิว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  แม่มันประโยชน์อ่ะ
เจ็บเหรอ
ตัวอะไร ห่าน
ไอ้ ที่เป็นตัวหนา
เดี๋ยวกลางคืนมันน่าจะมีไฟสวย
เฮ้ยมันไม่มี
ไอดีไอดานะ
อ้าปากน้ำป ปากก่อนนะ ล้างขาล้างขาล้างขาอีตูด อีตูด ได้ ขับรถ
ประตูแล้วมันจะชนคนอื่นไหมล่ะประตูไม่ปิด เฮ้ยปิดประตูรถ ปิ๊ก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 บีบแต่บีบแต่เบรกเบรกเบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นั่งได้
ขวดน้ำหนู ขวดน้ำค่ะ
ก็ วันนี้เหนียวมากวันนี้เหนียวไหม ทุกคนยิง
เด็กก็สรรหาเล่นเนาะ
เร็วตอนนี้ไหม เรายังไม่เอาปืนฉีดน้ำมา โอ้ยได้
ไอ้นี่ปืนฉีดน้ำล่ะ
Let's go
เดี๋ยว
อ๋อมันเหมือนจะมีสระน้ำอยู่ตรงนั้นนะ
เออ
แม่ น้ำโดนหนูมา
ไม่ได้ไม่ได้ใช้น้ำไม่ได้มันจะช็อตเป็นไฟ ห้าม
นับก่อนเลย นับ นับนับนับ เฮ้ยเอฟ ฟิวฟิวฟิวไป เก่งจังเลยจังเลย
ได้อยู่ได้อยู่จับดีๆจับดี
ก็ไม่ได้
ตัวหนึ่งไปไหน ตัวหนึ่งไปไหนอะ ไอ้ตัวหนึ่งไปไหน อีกตัวหนึ่งหาย โอ้ เสียงหัวเราะ ไปแล้ว โอ้โหเสียงมาล่ะ เอาอีกคนหนึ่งไปทางนู้นอีกคนหนึ่งเอาให้ได้ยินเสียง เดินไปให้ได้ยินเสียง โจรสลัด เรือโจรสลัดจะไปไหน โอ้ย
ยิงมัน ยิงแม่
ยิงหมันยิง
โอ้ย
ฉีดได้หรือเปล่าลูก ฉีดได้หรือเปล่า
رش بسرعة صاحبك هو.
ห้ามห้ามห้ามไม่ได้ไม่ได้
हेलो कर दो डैडी नो।
हेलो हेलो कर दो।
خلاص خلاص هو يقول لك العب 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 يسلم.
ไปไป ไปเลยใส่เข้าไปเลยค่ะไปเลยอ้อมนู่นออกไปนู่นออกไปนู่นใส่ไปเลยไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปแล้วแต่จะเล่นไปเลยไปเลย มาถอดรองเท้า ดีดา เอากางเกงขึ้นโอ้ ไม่เป็นไรค่ะเปียกเลยเปียกเลยนั่งลงนั่งลงเล่นเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันไม่มีนะ รอก่อนลูกรอก่อน ไม่แล้วตัวนึง มาเดินมา
ไม่เอา
อย่าพูดสิเขาจะหันมาได้ถ้าพูดอ่ะ อยู่นิ่งๆมาอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไปมา แม่แพะพี่ แม่นี่แม่แอบไป อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ น่ากลัวนู่นไปดูนู่นไปหา
อ้าวอ้าวอ้าว พี่หมีดูพี่หมีพี่หมีพี่หมี
Ayo cari lagi. Ya, ayo.